สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้ Influencer นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นละเอียดอ่อนนิดนึงนะฮะคือคุยว่า Influencer เนี่ยนะครับเอ่อเราควรใช้แบบข้ามสายหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเกิดเราทำสินค้าที่เป็นเรื่องของพวกอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยนะครับเราจะใช้บล็อกเกอร์ ไอ ที ได้ไหมนะครับหรือเราเอาครีเอเตอร์ที่ไปเกี่ยวกับพวกแบบสาย food มาทำงานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เอ่อหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเรามุมมองกลับก็คือ Influencer สามารถไปรับงานข้ามสายได้ไหมใช่ไหมครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วคุยกันมาตั้งแต่ยุคครีเอเตอร์เพิ่งเกิดนะครับตั้งแต่สมัยที่ยูทูบเบอร์ไม่มีเลยนะครับผมก็เป็นบล็อกเกอร์มาแล้วก็มันก็เห็นประเด็นดราม่านี้มาตลอดนะ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดถามผมนะถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดฮะแน่นอนมันไม่ทางผิด ถามว่าแล้วคุณแก่ทำไมไม่ผิด ก็มันไม่เคยมีกฎอะ <laughs> คือคือมันไม่เคยมีมันเคยไม่มันมันไม่ใช่ใบอนุญาตนะฮะคือคือการเป็นบล็อกเกอร์มันไม่ใช่มันเรายังไม่ถึง จุดที่เรามีใบอนุญาตประกอบอาชีพ นะอาชีพบล็อกเกอร์หรืออาชีพครีเอเตอร์อย่างเงี้ยเราไม่มีใบอนุญาตแบบนั้นเพราะฉะนั้นคือใครเป็นก็ได้แล้วก็ เราไม่มีการกำกับใช่ไหมฮะอันนี้ซึ่งซึ่งอันนี้มันก็มันก็เป็นเหตุผลเนี้ยคือเมื่อไม่มีการกำกับดูแลมันจะไปบอกว่าอันนี้ผิดมันทำไม่ได้นะครับมันมันไม่มีกฎนะครับแล้วก็จะไปห้ามก็ทำไม่ได้เหมือนกันอืมแต่ทีนี้คำถามต่อมาคือ โอเคแล้วเมื่อมันไม่ผิดเนี่ยแล้วมันควรทำหรือเปล่า เอออันนี้น่าสนใจนะครับ ผมก็ถามต่อว่าแล้ว แล้วทำไมไม่ควรทำล่ะเออแล้วทำไมไม่ควรทำ ก็คิดต่อว่าเออเฮ้ยหรือเพราะว่าทำแล้วไม่ work ผมก็ถามว่าแล้วมันทำแล้วไม่ไม่ work จริงๆเหรอ เอออันนี้มันก็มันมันก็จะคิดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะนะครับมันคือมันคิดได้หลายแบบเพราะฉะนั้นคือเราจะคุยกันเรื่องนี้สนุกๆแล้วกันนะครับคือมันอาจจะสนุกๆนะแต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วคนในอุตสาหกรรมอาจจะไม่สนุกด้วยเพราะว่ามันมีประเด็นที่ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับแต่ว่าผมเล่าอันนี้คือความความเห็นส่วนตัวนะนะครับแล้วก็อยากให้เห็นมุมมองหลายมุมมองแล้วกันนะครับอ่ะ ทีนี้เวลาพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมอยากให้มองสองมุมหลักๆนะครับมุมแรกก็คือมุมชื่อว่านักการตลาดหรือคนจ้าง Influencer นะครับมุมที่สองคือมุม Influencer ที่ทำงานนะ เอามุมแรกก่อนคือคนจ้างนะครับถามว่าคนจ้างเนี่ยจ้าง Influencer ข้ามสายได้ไหม ก็ก็ไม่ได้ผิด <laughs> ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ก็มันเป็นงบการตลาดอะจะจะจ้างไม่จ้างก็อีกเรื่องนึงถูกไหมแต่คำถามคือจ้างทำไมและจ้างอย่างไร อันเนี้ยต้องคิด มันเหมือนเป็นจริงๆผมว่าไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของแค่การจ้างนะเหมือนกับการเชิญสื่อด้วยนะฮะการเชิญสื่อต่างๆมาเนี่ยนะครับคำถามคือเรามีงานอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเชิญสื่อแบบไหนมาสื่อแบบนี้จะเอาไปทำข่าวอย่างไรใช่ไหมฮะอืมนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดในลักษณะแบบว่าเหมือนงาน พี อาร์ นะก็คือ ถ้าเกิดเนี่ยสมมุตินะผม ผมเปิดตัวนะครับโครงการบางอย่างขึ้นมาเนี่ยแล้วผมเขียนข่าว พี อาร์ แบบเดียวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเชิญสื่อที่นำข่าวนี้ไปลงแล้วมันดูเข้าท่าถูกป่ะแต่ถ้าเกิดสมมติผมเขียนข่าว พี อาร์ ห้าเวอร์ชันซึ่งห้าเวอร์ชันเนี่ยผมเล่าเล่าสินค้าผมในในมุมมองที่ต่างกัน ผมเล่ามุมมองเทคโนโลยีผมเล่ามุมมองเรื่องของการลงทุนผมเล่ามุมมองเรื่องของไลฟ์สไตล์ผมเล่ามุมมองเรื่องของ ความสร้างคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผมสามารถที่จะคุยกับ creator หรือสื่อได้ห้าแบบ ถูกไหมฮะห้าแบบซึ่งมันก็คล้ายคล้ายหลักการเดียวกันก็คือว่า ถ้าเราต้องการบริหารสิ่งที่ชื่อว่าคอนเทนต์หรือสารนะครับที่เกี่ยวกับการตลาดเนี่ยกับสินค้าหรือ product เราเนี่ย เราจำเป็นต้องบริหารมันในมุมมองมุมมองเดียวหรือเปล่า อันนี้คืออันนี้อันนี้คือคำถามนะนะฮะมันไม่ได้บอกว่ามันต้องหรือมันไม่ต้องนะฮะมันสามารถมีความเป็นไปได้ผมพูดอย่างนี้กันมันมีความเป็นไปได้ที่คุณสามารถที่จะเล่ามันในมิติที่แตกต่างกันอย่างเช่นสมมุติคุณเล่าเรื่องของ โครงการอสังหาริมทรัพย์คุณสามารถเล่ามุมมองของการที่มันเป็นเทคโนโลยีเช่น smart home คุณอาจจะเล่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะคุณอาจจะเล่าเรื่องของ ไลฟ์สไตล์นะครับคุณอาจจะเล่าเรื่องของอสังหานะซึ่งอสังหาคืออสังหาอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งอสังหาก็พูดอีกเรื่องของดีไซน์เรื่องของการลงทุนต่างๆไปซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถที่จะเอาคนที่ สามารถที่จะเล่าเรื่องนี้ต่อได้ ในหลายๆแบบแปลว่าเราสามารถเอา Influencer หรือ creator ที่เขามีคอนเทนต์เกี่ยวโยงกับประเด็นพวกนี้ มาเป็นคนเล่าต่อให้ได้เช่นเราอาจจะเอา ใช่ป่ะแหละเป็นนักดีไซเนอร์มาเล่าให้ฟังว่าเออเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยนะครับมันดีไซน์แล้วมันมีเป็นยังไงเป็นต้นอ่ะให้เห็นความงามของบ้านใช่ไหมนะครับเราเอาเทคโนโลยีมา ไอ ที บอกว่าอุ้ยบ้านหลังนี้เนี่ยนะใช้เทคโนโลยีมันเจ๋งมากนี่คือ smart home รุ่นใหม่อะไรว่าไปก็อันนี้ก็ก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองมุมนี้ก็คือเราหา storyteller นะครับคนที่แตกต่างกันมาเล่าแต่ละ story ที่ไม่เหมือนกันแต่มันวนอยู่กับคำว่าบ้านหลังเนี้ยหรือโครงการนี้ได้นะครับอันนี้ก็คืออ่าแบบหลักการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันซึ่งอันเนี้ยนะครับผมบอกว่า มันคล้ายๆอย่างนี้เลย เหมือนมันถามบอกว่า คุณว่าผู้ชายรีวิวเสื้อผ้าผู้หญิงได้ไหม ทำไมจะไม่ได้ล่ะซึ่งซึ่งแน่นอนผู้หญิงผู้หญิงบอกว่าเฮ้ยมันจะรีวิวได้ยังไงผมบอกว่าแน่นอนผู้ชายใส่คงไม่ได้หรอกแล้วก็คงไม่เข้าใจด้วยแต่ผู้ชายอาจจะรีวิวได้ว่า ผู้หญิงใส่ชุดเนี้ยผมชอบ ใส่ชุดเนี้ยผมเฉยๆ คือรีวิวในมุมมองของคนที่เป็นคนมองมาชุดนี้ไงแต่ไม่ใช่คนใส่นะ ใช่ไหมฮะคือเขามองว่าโอเคถ้าผมเดทกับแฟนที่ผมแต่งชุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ามัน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 อาจจะมองแบบนี้ได้คืออย่างผมเวลาเวลาผมผมเล่าเรื่องนี้ชอบในคลาสนะผมบอกว่าจะให้ผู้ชายรีวิวลิปสติกเนี่ยคือคุณคงไม่ใช่รีวิวแบบนั่งทาเองอะแต่คุณคงรีวิวแบบว่า ผู้หญิงทาลิปสติกเนี่ยผมชอบอย่างนี้เป็นต้นคือเป็นเป็นมันคือ opinion มันคือความเห็นจากมุมมองของคน ที่เป็นใช่ว่าแหละเป็นคนที่ได้รับรับผลกระทบทางอ้อม <laughs> คือผลโดยตรงอะมันเกิดขึ้นกับผู้หญิง แต่ผู้ชายซึ่งเป็นคนคู่ควงเนี่ยคือคนได้รับผลกระทบทางอ้อม แล้วก็บอกว่าเออมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็รีวิวได้แต่มันรีวิวในอีกมุมนึงไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกันมันก็มันก็หลักการเดียวกันฮะคือถ้าเกิดเออเราจะเอาถ้าถ้าเกิดเราจะเอา Influencer ที่คนละบทบาทมารีวิว มันก็ได้ แต่คุณต้องรู้ไว้ว่าเอาเขามาทำอะไรใช่ไหมแล้วเอาเอาเอาเขามาเล่าเรื่องอะไรแล้วมุมมองไหนนะครับ มันไม่มีกฎอยู่แล้วนะฮะในสินค้าทุกๆอย่างนั่นแหละเอ่ออย่างเช่นนะครับคุณอาจจะเปิดอย่างเช่นคุณเห็นแบงค์เนี่ยแบงค์เขามีเอาพวก food blogger มาเอา travel blogger มาเป็นต้นเขาก็มาเล่าเล่าเรื่องบริการของเขาผ่านคนที่ใช้บริการแตกต่างกันไปถูกปะอ่ามันมันมันก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่าเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เข้าใจว่าเฮ้ย ฐานแฟนของคนกลุ่มนี้เป็นฐานของลูกค้าเรา ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของอีกมุมหนึ่งนะ มันคือมุมของการวิเคราะห์ว่าครับว่าฐานแฟนของ Influencer นั้นน่ะเป็นลูกค้าเราหรือเปล่า และถ้าคนคนนี้เป็นลูกค้าของเราเนี่ยนะครับฐานแฟนของคนนี้นะเป็นลูกค้า เราก็อยากจะสื่อสารไปคนกลุ่มนี้ผ่านตัว Influencer คนนี้นะครับเออแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีประเด็นที่มันเพิ่มเข้ามานิดนึงก็คือบอกว่า ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเอาคอนเทนต์อะไรให้ Influencer Influencer คนนี้พูด และสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันดูประหลาด มันดูต่างไปจาก คอนเทนต์ทั่วๆไปที่เขาทำหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มันดูฉีกแบบทุกวันนี้ปกติก็พูดมือถือ อยู่ๆนี่พูดบ้านอย่างเงี้ย คือแน่นอนฮะ คนดูมันรู้ทันทีครับ มันจ้าง <laughs> มันจ้างแล้วมันพยายามฝืนถูกป่ะ มันจ้างแล้วพยายามฝืน ซึ่งพอมันฝืนปุ๊บแปลว่าอะไรฮะ ความเห็นนี้มันก็รู้ทันทีว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นความเห็นที่มันไม่จริง มันเป็นความเห็นที่มันเชื่อถือไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ เออ ซึ่งอาจจะเป็นมันอาจจะแบบทำให้การลงทุนนั้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นัก สู้เอาไปยิง ad เลยดีกว่า เป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าเราหาส่วนผสมที่มันลงตัวได้ มันก็มันก็โอเค ผมพูดอย่างนี้งงๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้ แต่มันมีเรื่องที่ต้องคิดประกอบ เช่น ถ้าเกิดคุณเอา Influencer ซึ่งไม่ได้อยู่อยู่คนละสายของคุณเนี่ยมาพูดเรื่องนี้ เนื้อหาที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่มัน แปลกประหลาด แล้วคนดูจับทางได้ว่ามันเป็นการจ้างใช่หรือไม่ ถ้าคนดูจับทางได้ว่าใช่หรือเป็นเป็นโฆษณานะฮะ ความน่าเชื่อถือมันหายไป ถ้าเกิดคุณต้องการให้มันเกิดรีวิวนะ ความน่าเชื่อถือมันหายไป เมื่อความน่าเชื่อถือมันหายไปปุ๊บ แปลว่าคอนเทนต์นั้นมันก็ไม่น่าเชื่อถือ แล้วแล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ไปยิงโฆษณาดีกว่าไหมใช่ไหมแต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดนะ ผมพูดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาเข้ามาในมุมมองของการเป็น opinion generator คือคนรีวิว แต่คุณเข้ามาในมุมมองของการเป็น broadcaster คือเอามาแพร่กระจายข่าวสาร อันนี้ก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งได้ คิดเอามาคือแค่เอามามุมมองเป็นพรีเซนเตอร์เลย คือไม่ใช่เอามาเป็นรีวิวเวอร์นะ เป็นพรีเซนเตอร์ นะฮะ มันก็จะสามารถคิดได้อีกแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้ต้องอันนี้ต้องบอกนี้ แต่ว่า ตรงนี้ประสิทธิภาพมันก็มีลดหลั่นกันไป ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของคนทำอ่า message designer นะ ก็คือ ใช้เวลาคือคนออกแบบอะ message ต่างๆ แล้วคนที่คุมว่าไม่ media มีอะไรบ้าง น้ำหนักลงไหนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นโจทย์ของการตลาดที่มันซับซ้อนนะพอสมควรนี้เวลาทุกวันนี้เวลาผมพูดเรื่อง influencer marketing ผมบอกเลยว่าโอ้มันซับซ้อนนะฮะ แล้วก็มันคิดได้หลายมิติมาก คิดได้หลายโมเดลมากนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังจะลองจะลองแชร์ให้ฟังว่าคุณสามารถวางแผนแบบไหนได้บ้างเนาะโอเคนะครับอืม อันนั้นคือมุมมองว่านักการตลาดใช้ได้ไหมนะครับ แล้วถ้าใช้ใช้อย่างไรนะครับ ทีนี้ แล้วมุมมองว่าแล้ว Influencer รับงานได้ไหม แน่นอนครับ มันก็ไม่ผิดเหมือนกัน เพราะมันไม่เคยมีกฎใช่ไหมฮะแต่ถามว่ารับดีไหม อันเนี้ยน่าคิดมากกว่า ถามว่ารับดีไหมผมถามว่าแล้วคุณรับเพราะอะไร รับเพราะว่าอยากได้เงินอ่าถ้าอยากได้เงินคำถามคือ แล้วคุณไปรับงานอื่นที่ได้เงิน แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันตรงกับคุณ ดีกว่าไหมอืมนะฮะ นะครับ มัน เออมัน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 มีผลมากน้อยแค่ไหน การถัดมาก็คือว่ามันนึกให้อย่างนี้นะฮะ มันเหมือนว่าการที่คุณรับงานเนี่ยการที่คุณรับงาน การที่รับคอนเทนต์ไปเนี่ยนะครับทำคอนเทนต์ออกมา มันคือ branding ของตัวเราถูกปะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเห็นว่าเรารับงานสเปซสปะเนี่ย มันก็เหมือนดารารับงานมั่วซั่ว พอรับงานมั่วๆปุ๊บเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าแบบเหมือน branding ภาพมันก็ไม่ดีถูกไหมฮะ เออ มันก็ต้องแบบว่ามันมันก็จะมี เหมือนเราไปรับงานพรีเซนเตอร์สินค้าประหลาดๆอ่ะ มันก็คงจะทำให้แบรนด์เราแย่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เขาบอกว่าถ้าจะเลือกรับงานก็ต้องเลือกนิดนึง ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมผมเตือนเตือน Influencer หลายคนที่มาเคยมาคุยกับผมนะ ผมบอกว่าเลือกรับงานหน่อย อย่ารับงานแบบเฮ้ยใครให้เงินมาก็เอาไม่ใช่ นะครับ คือ คือบางอย่างเนี่ย ได้เงินเนี่ย มันระยะสั้นมันได้เงิน ระยะยาวมันทำให้ตัวเราเนี่ย มันดูน่าเชื่อถือน้อยลงไปเรื่อยๆ คือ คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับผมผมพูดเสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Influencer กับคนดูเนี่ยที่สำคัญมันคือเรื่องของความเชื่อถือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อถือนี้มันหายไปเนี่ย commercial value คือมูลค่าทางการตลาดเนี่ยเราจะหายทันทีนะฮะ มันจะหายมันมันจะหายปุ๊บเลย ไปรีวิวของที่คุณไม่ถนัดไปรีวิวของที่คุณไม่ไม่ไปรีวิวของที่คุณไม่ควรจะรีวิวเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้คนเนี่ยมองว่า อ๋อคุณก็สุดท้ายคือคุณก็เอาเงินใช่ไหมแล้วแล้วพอไปอย่างนั้นปุ๊บความเห็นที่คุณได้มามันก็มันก็มันก็ไม่ความเห็นจริงอะถูกป่ะต่อให้เราจะพูดบอกว่าอุ้ยอันนี้ผมรับเงินมาแต่ผมก็เอ่อถ้าว่าอะไรแต่แต่แต่ผมพยายามพูดความจริงนะ แต่ผมก็พูดซื่อๆนะ ถ้าเกิดเขาไม่จ้างอะ คุณจะทำคอนเทนต์ป่ะ เข้าใจปะคือถ้าเกิดเขาไม่จ้างคุณน่ะ คุณจะทำคอนเทนต์นี้ป่ะ คุณก็ไม่ทำถูกป่ะ ซึ่งเขาไม่ทำปุ๊บแปลว่าอะไรมันคอนเทนต์นี้มันถูก bias แต่ต้นนะฮะ มันถูกมันมีมันมีความลำเอียงแต่ต้น ผมไม่ได้บอกว่ามันจ้างไม่ได้ ผมผมไม่ได้บอกว่ารับงานไม่ได้ ผมว่ารับได้ แต่การรับเนี่ยคุณต้องคิดพิจารณาดีๆนะ ว่ามันส่งผลต่อแบรนด์ตัวเราหรือเปล่า มันส่งผลต่อแบรนด์มันมันทำให้ภาพลักษณ์เราเป็นยังไง ในระยะสั้นในระยะยาวใช่ไหมครับ เออ แล้วแล้วผมบอกให้เลยนะบางคนบอกอุ้ยแค่งานชิ้นเดียวเอง เชื่อผมเถอะฮะไองานชิ้นเดียวเนี่ยทำเจ๊งกันมาเยอะมากแล้วนะครับ และและที่สำคัญคือ คนที่จับผิดคุณจะจับไองานชิ้นนั้นน่ะแม่นยำมากๆ ผมพูดได้เลย ผมพูดได้เลยครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเมื่อมันความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ กว่าที่คุณจะกลบหรือคุณจะลบมันได้นี่มันนานมากจริงๆ <laughs> คือมันต้องเหนื่อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเออก็ก็ลองคิดแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันมันก็เลยกลับมาไงว่า คือเหมือน Influencer ถ้าเกิดจะรับงานพวกเนี้ยก็ต้องพิจารณาดีๆว่าหนึ่งรับไปทำไมนะครับ แล้วรับไปเนี่ยเราจะทำแบบไหน ทำออกมาแล้วเราคิดว่าคนดูเราเขาจะ appreciate <laughs> เรื่องนี้หรือเปล่า เขาจะโอเคกับมันหรือเปล่าใช่ไหมนะฮะคือคือเราคงโอเคแหละในแง่ว่าเราคงได้ตังค์อะถูกไหมเราก็ได้คอนเทนต์เนี่ยแต่ความคือแล้วแล้วคนผู้ฟังเราเนี่ยเขาโอเคกับการที่เห็นเราไปทำงานแบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหมแล้วเขาเห็นกับการที่เราทำคอนเทนต์แบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็คือต้องต้องคิดไว้แล้วกัน เพราะอย่าลืมนะ ผมก็ พูดเสมอเวลาผมพูดคอนเทนต์นะเรื่อง Influencer นะ สินทรัพย์ของ Influencer ไม่ใช่ยอดคนดู สินทรัพย์ Influencer คือความน่าเชื่อถือนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีความน่าเชื่อถือ คุณไม่มี commercial value อยู่ในสายตาทางการตลาด เพราะเกิดคุณขายแค่ reach เขาซื้อ Facebook reach ก็ได้ เขาซื้อ Instagram reach ก็ได้ใช่ไหมครับเขามีคนจำนวนมากที่พร้อมจะให้ reach ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเป็นมุมมองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะไปรับงานอะไรนะครับเขาก็เลยแนะนำอย่างนี้แนะนำอย่างนี้ งานที่มันเทียบเคียงต่อไปจาก branding ตัวคุณได้ ซึ่งวันนี้มันเป็นที่มาว่าหลายๆคนพยายาม positioning ตัวเองเปลี่ยนไปจากเช่นจากตอนแรกเริ่มจากมือถือ แล้วก็มาเป็นสินค้า ไอ ที แล้วก็มาเป็นไลฟ์สไตล์เป็นต้นคือพยายามไปไปกว้างๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ผิดนะ ผมบอกไม่มันไม่มันไม่ผิดนะฮะเออนะครับ แต่ว่าเมื่อมันเป็นกว้างนะครับ มันก็มันก็พูดได้เยอะ แต่มันอาจจะทำให้ไม่มีความชำนาญ บางคนก็เลือกจะเป็นมุมแคบ คือเป็น expert นะครับ แล้วก็เป็น key opinion leader ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ branding ของตัว Influencer เองว่า Influencer เลือกที่จะ branding ตัวเองเป็นอะไร และเราจะทำงานอย่างไรเพื่อที่จะ branding นั้นออกมานะครับ อันนี้เป็นเป็นประเด็นที่ creator ต้องคิดนะนะครับ ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีคอร์สสอนเรื่องนี้นะ คือเรื่องของ แบบว่าการทำ branding ของตัว creator ว่า creator ควรจะมี personal branding อะไรเนาะนะครับเออก็ นี่คือความเห็นส่วนตัวผมนะนะครับ อย่างที่ผมบอกมันไม่ผิด แต่ว่า ต้องคิดคิดว่าทำทำไมทำแล้วคุ้มไหมทำแล้ว work ไหมทำแล้วบอกไหมซึ่งปัจจัยที่ทำให้ work ก็มี ปัจจัยที่ทำแล้วไม่ work ก็มี นะฮะต้องคิดจาก หลายๆมิติเยอะๆมากๆนะครับผมอืม เห็นด้วยไม่ถึงหรืออย่างไรก็แชร์กันมาได้นะครับแล้วก็ ผมก็เล่าในประสบการณ์ส่วนตัวผมนะที่ผมก็ วนอยู่วงการเนี่ยมา มาตั้งแต่สมัยแบบว่า Twitter จนถึงจนถึง Facebook เป็น เยอะมากทีเดียวตอนนี้ก็ผมตอนนี้ผมก็คงไม่ใช่ Influencer แล้วมั้งเดี๋ยวนี้คนอื่นก็แซงผมไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับผมแต่ว่าก็เล่าในมุมมองว่าก็เนี่ยเป็นทั้ง creator เป็นทั้งแบรนด์มาก่อนด้วยแล้วก็เคยจ้าง Influencer มาผมผมก็มีมุมมองของผมนะโอเคนะครับอืมโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับติดตามกันใน episode หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ